รู้สึกว่าฟลอเรนติโนเนี่ยจะแบบต้องการความช่วยเหลือจากกระเทยอ่ะกระเทยไปเห่าก่อนหนึ่งแมตช์ แค่แกล้งๆแย่ๆเฉยๆอีช้างยังไงคะเคลียร์สิหนูต้องเปิดทางแล้วเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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 โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้มีลงมีล้างอะไรละงงต้องตายแล้วอีแก๊กจังหวะนี้มึงอีเวนต้องมีตัวอะไรมานั่นไงมาแล้วโป๊กไปก่อนจ้ะโป๊กไปจ้าแบบเยี่ยวเยี่ยวโป๊กไปจ้า เจ็บอยู่นะนะเจ็บอยู่นะนะว่าบาปต้องหาจังหวะดีๆอ่ะคือเหลี่ยมนี้มันไม่ได้เหลี่ยมนี้เราเข้าแล้วมันไม่เก๋ จังหวะนี้จังหวะนี้แหละมึงจังหวะนี้แหละมึงอีแก๊กมึงยังไงอีแก๊กอีแก๊ก จังหวะนี้แหละแม่พร้อมมากแม่ดุมากตอนเนี้ยมาเลยจ้ะอย่าเรียกแม่ว่าชิวาว่านะจ๊ะแม่คือรอตไวเลอร์แล้วจ้ะตอนนี้นะจ๊ะ เก๋ว่ะ อ่ะสวัสดีค่ะโอ้ยพบกับรายการปากดี Channel อีกแล้วนะคะโอ้ยวันนี้เป็น EP ที่12แล้วเนาะ วันนี้นี่จ้ะลงแรงเลยจ้ะแบบยั่วๆแบบยั่วเพศจ้ะวันนี้จับนี่เลยจ้ะน้องไฮยีน่า ใช่ปะวะ ไม่ใช่ <laughs> หนูชื่อลิเลียนามีคนบอกว่าคุณแม่สอนหนูเล่นตัวนี้หน่อยแบบหนูเล่นตัวนี้ไม่เก่งเลยหนูเล่นตัวนี้โง่มากบงมากแบบงัวมากอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
นะจะสอนได้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองไปดูในเกมแล้วกันเนาะว่ามันจะปังหรือมันจะพังยังไงนะคะอ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะ
Mwah. Mwah.
เอาละค่ะเกมเริ่มแล้วค่ะสวนสัตว์เปิดแล้วค่ะอ่ะไปค่ะการแสดงละครสัตว์เริ่ม มีช้างม้างัวควายอะไรเต็มไปหมดละงงทั้งมงทั้งหมา จะบอกว่าลิเลน่าเนี่ยไม่ออกเป็นลูกเหลืองนะไม่รู้นะไม่รู้ว่าใครออกหรือไม่ออกนะแต่ฉันไม่ออกนะฉันบอกไว้ก่อนฉันขึ้นรองเท้าเลยจ้ะฉันวิ่งเตรียมแก๊งคุณเพื่อนๆได้เลยจ้ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้อีแก๊กอีห่าอีนี่มึงจะมาดึงบงดึงบับไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็แบบมีตัวแก้ทงแก้ทางแบบยิ่งใหญ่ดูทรงแล้วแบบ น่าจะไม่ยากนะตอนเนี้ยมีชงมีช้างเนี่ยล้างซีทรงล้างซีสีอุ้ยมันจะมาเวทนะอีแกอีห่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแม่แกคิดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ไปช่วยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องเฝ้าบับแดงอ่ะไม่ได้เดี๋ยวเผื่ออีมากังกามันมาป่วนป่าอีเนี่ยชอบป่วนเก่งเดี๋ยวขอลากแบบโง่ๆออกมาก่อน มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย กล้วยมากเลยอยู่นี่อยู่นี่นี่ โป๊กไปค่ะโป๊กไปค่ะนี่ค่ะแล้วก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะต้นเกมนะคะสู้เขาไม่ค่อยจะได้หรอกต้นเกมมันต้องรอเวล4ก่อนรอของจะบอกว่าลิเลน่าเนี่ยเป็น mage late game นะคือเยี่ยวแตกตาแตกมาก late game นะถ้าใครเข้ามาใกล้ๆเนี่ยคือโป๊แบบฉ่ำมงมากข้างบนเหมือนมีประเด็นเดี๋ยวแม่ไปช่วยแป๊บนึงนะโอ้ยแม่กำลังย่างไปมีอะไรไหมคะอ๋อไม่มีแค่แย่ๆเฉยๆแม่กลับสีวลึงก่อนนะ ตอนนี้ก็เธอก็หาตังค์กันไปก่อนนะคะ หาตังค์เก็บเงินเก็บทอง ซื้อไอเทมมาไว้รอเพื่อนๆตอนบวกอ้าวคืออะไรกูลงมาข้างบนมีประเด็นเดี๋ยวก่อนนะอย่าพึ่งกำลังไปแป๊บนึงโอ้แม่ปลาแล้วแม่มาแล้วลูกแป๊บนึงนะลูกโอ้อีช้างจะตุยช้างจะตุยอุ้ยเดี๋ยวอีดีแลกอีเวไม่ใช่อีแลกอีอะไรวะอีดาซี่ดูแอคชั่นเดี๋ยวก่อนนะโอ้โห เอาแล้วไอรีเข้าแล้วเข้าแล้วได้ไหมได้ไหมเก๋ไก่เอาอีกตัวนึงนี่ของแม่จ้ะของแม่จ้า ไปยังไงล่ะได้ไหมอีกตัวนึงอ่ะอุ้ยหิวอะแกอยากได้มันนะ แกล้งก่อนแกล้งโยน skill poke ไปอะไรไปให้มันรู้สึกว่ามันเจ็บ ถึงเราก็แปลงร่างเป็นหมาในได้แล้วนะคะแล้วก็เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเข้าไปเห่ามันได้เลยค่ะ อย่าให้แม่ต้องพิโรธนะคะตอนนี้เอามังกรยิ่งใหญ่เลือดกูก็ไม่มีนะกูกลับบ้านแป๊บกูต้องกลับบ้านแล้วล่ะโอ้โหเลือด ชื่อแม่เป็นว่าแม่สวยมากอ่ะกลับบ้านก่อนเหมือนจะไม่มีประเด็นอะไรนะแต่รู้สึกว่าฟลอเรนติโนเนี่ยจะแบบต้องการความช่วยเหลือจากกระเทยอ่ะกระเทยไปเห่าก่อนหนึ่งแมตช์ แค่แกล้งๆแย่ๆเฉยๆไม่ได้ทำอะไรหรอกโอ้ยยังไม่พร้อมเลยยังไม่พร้อมจะให้แม่มาบวกตอนนี้ไม่ได้ของแม่ยังไม่มียังไม่แรงเวทยังไม่แรงตอนนี้นะคะ แค่เย่ๆอีช้างยังไงคะเคลียร์สิหนูต้องเปิดทางแล้วเดี๋ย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 วโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้มีลงมีล้างอะไรละงงต้องตายแล้วอีแก๊กจังหวะนี้มึงอีเวนนี่ กูร้ายกูไม่ได้ฉีดยากันบาดทะยักกันหมาบ้ามานะมึงบอกไว้ก่อนมึงระวังมึงระวังเดี๋ยว อ่ะก็คือพอได้เป็นรองเท้าแล้วเนี่ยฉันก็จะออกเป็น Boomstick เลยนะ
Okay.
Boomstick เสร็จปุ๊บแล้วก็ออกเป็นตัดเลือดเลยค่ะแบบรวบรัดตัดตอนไม่ต้องมาออกเป็น ออฟมาจงมาใจอะไรแบบเลื่อยเปื่อยถั่วตัดไม่ต้องเราเน้นแบบว่าความไวและสวยและเยี่ยวมากตอนนี้เราพร้อมบวกมากบอกเลยใครก็ได้ถ้าแม่ได้ Boomstick แล้วนะคือจะแรงมันจะเยี่ยวแล้วมันจะฉ่ำบอกไว้เลยตรงนี้นะคะลูกๆไหนล่ะลองเอาหัวแย่ๆเข้าไปซิมันมีประเด็นอะไรบ้างไหมเนี่ย ได้ไหมโป๊กไปก่อนค่ะยังไงคะตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้ยตายแล้วไม่ได้คิวเลยอีขอให้กูมั่งแซ่โอ้ยตายแล้วไม่ให้กูเลยอ่ะในเมื่อป่าไม่ใช้มานากระเทยก็ต้องมาปล้นจ้ะบอกไว้เลยจุดนี้นะจ๊ะสมควรจะให้เมดนะคะบอกไว้ก่อนได้มานงมานาพลังเวทอะไรขึ้นมาแล้วก็จะเก๋พูดเลยอ่ะจังหวะนี้ได้หรือยังคะอ่ะได้แล้วพร้อมบวกค่ะแม่พร้อมมากตอนนี้เดี๋ยวเคคลิปมันหน้ามันโหนกตัวนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่จะลงไปช่วยนะคะมีประเด็นตรงไหนกันว่ามาเลยแม่พร้อมมากนี่อีแกกมันมากอ่ะคือเดินแบบว่าแบบโอ้ แต่ก็เก๋นะเป็น roam ที่ดีนะอย่างเงี้ยคือเดินแบบเช็คพงเช็คพุ่มให้เพื่อนอะไรดีเดี๋ยวก่อนนะเราต้องดักจังหวะนี้เราต้องดักบอกไว้ก่อน ต้องมีตัวอะไรมานั่นไงมาแล้วโป๊กไปก่อนจ้ะโป๊กไปจ้ะแบบเยี่ยวเยี่ยวโป๊กไปจ้า เจ็บอยู่นะนะเจ็บอยู่นะนะว่าบาป อ่ะแม่ได้ Boomstick แล้วจ้ะจังหวะนี้นะจ๊ะยังไงคะพร้อมไหมคะแม่พร้อมมากตอนนี้เข้าเลยค่ะ ได้ไหมยังไง ยังไงคะโอ้ยเก๋ทีมเราเยี่ยวมากคือจับเดี๋ยว อีพวกนี้ไม่ได้เลยร้ายกาจมากอีสัตว์แล้วเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว โอ้โหอีดาซี่อีเวนอีหาลากนี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้หรือพวกนี้ร้ายกาจมากเดี๋ยวขอเคลียร์คงเคลียร์คีให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งขึ้นมาก่อนนะ ตายไหมข้างล่างอ่ะมีประเด็นอะไรลังงงอีสลิมเขาเล่นเก๋มากตอนนี้นะคะจังหวะนี้ต้องได้แล้วล่ะสิวลึงอ่ะแม่ต้องเอาให้ได้ค่ะบ้านกลางแตกนี่คือแบบเป็นอะไรที่เก๋ไก่มากขอก่อนเลยจ้ะ แตกแล้วจ้ะชื่อแม่ขึ้นทั่วไปว่าแม่สวยมาก เป็นหมาในก็ต้องอยู่ให้เป็นจะขโมยให้หมดจ้ะจังหวะนี้นะจ๊ะขโมยจ้ะกระเทยปล้นจ้ะ ขอนะจ๊ะมานาพลังเวทของเธอก็เหมือนของฉันจ้ะฉันขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปจ้าโอ้ยเก๋ไก่ว่ะเอาซีไอริระวังสะดุดกิโมโนนะอีดอกเอาเข้าแล้วแม่จะโป๊กให้เดี๋ยวแม่โป๊กให้อุ้ยเดี๋ยวไม่ได้ระยะมันไม่ถึงอะแกได้ไหมหูไอริเสียดายยีน่าเมื่อกี้หนีเอานิ้วก้อยผลักมันก็ล้มแหละเว้ยไม่เก๋เลยโอ้ เสียดายนะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปทำไงต่อเดี๋ยวกระเทยสลวนเครื่องรวนไปหมดแล้วตอนนี้ข้างบนก็มีประเด็นกันยิ่งใหญ่ได้ไหมยังไงคะจังหวะนี้ยังไงพูดอุ๊ยว่าบาปแค่ skill 2กับ skill 1เมื่อกี้นี้อีลาวิวคือแบบ เกือบครึ่งหลอดเลยนะโอ้แม่แรงแล้วนะถ้าเกิดไม่มียากันพิษสุนัขบ้าเนี่ยไม่มีวัคซีนกันเนี่ยคือแบบเอาตายเอาง่ายๆเลยนะลูกตอนนี้ขอเกาสิวลึงกับฟลอเรนติโน่ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ลงไปช่วยโอ้ประเด็นกันยิ่งใหญ่แล้วเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะแกอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องหาจังหวะดีๆอ่ะคือเหลี่ยมนี้มันไม่ได้เหลี่ยมนี้เราเข้าแล้วมันไม่เก๋ จังหวะนี้จังหวะนี้แหละมึงจังหวะนี้แหละมึงอีแก๊กมึงยังไงอีแก๊กอีแก๊ก จังหวะนี้แหละแม่พร้อมมากแม่ดุมากตอนนี้มาเลยจ้ะอย่าเรียกแม่ว่าชิวาว่านะจ๊ะแม่คือรอตไวเลอร์แล้วจ้ะตอนนี้นะจ๊ะ เก๋ว่ะเว้ยขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเดี๋ยวอุ้ยเสียวว่ะเสียวหอยผ่าหอยไปนิดนึงเองโอ้โหอีเวนฉีดกูแรงมากแค่ฉีดทีเดียวเดี๋ยวกูจะตุยแล้วเนี่ยโอ้ยอ่ะเดี๋ยวเคลียร์คงเคลียร์คีให้เป็นเรื่องก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูซิจะไปเป็นตรงไหนบ้างเนี่ยตอนนี้แบบ map หายหมดเลยนะคะ ตอนนี้สลิมมันอยู่ตัวเดียวว่ะมันจะไหวปะวะ โอ้น่ะนั่นอุ้ยทีมเราคือเปรี้ยวมากคือแบบไม่ต้องมีกูก็ได้นะจริงๆอ่ะเดี๋ยวกูวิ่งเคลียร์ creep ให้ก็ได้ไม่ต้องมีกูในเกมหรอกโอ้ตอนแรกก็แอบเป็นห่วง carry นะแต่ล่าสุดเอาอะ อี carry อีสลิม คือเก๋อ่ะอุ้ยเอาเปรี้ยวอุ้ยตายแล้ว ให้กูคิวมั่งดีโอ้อีห่าเอ้ย นะ อีนี่มันเก่งนะอีเด็กคนนี้มันเป็นใครเนี่ยจะต้องดูชื่อนะท้ายเกมเนี่ยคือเก๋นางเล่นดีอุ้ยขนลุกไปหมด จังหวะนี้ยังไงคะ จะขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ยอยากได้ดงอยากได้ dark อะไรบ้างหรือเปล่าโอ้เดี๋ยวเอาป้อมไหมเอาป้อมไหมโอ้เจ็บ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 โอ้ป้อมยิงป้อมยิงโอ้ย อีห่าเอ้ย โอ้ยมันขึ้นไม่ได้อะบ้านมันน่ะมันมีตัวมากันน่ะ กลัวอีแก๊กด้วยกลัวมันดึงเข้าไปแล้วแบบมันลุมแบบข่มขืนฉันน่ะเป็นท่าหมาอย่างเงี้ยฉันก็กลัวนะโอ้ไม่ได้เราก็ต้องรักนวลสงวนตัวนิดนึงไม่ได้อยู่ๆจะเข้าไปเลยโอ้ยกล้วยขอป่าหน่อยค่ะขอ buff ฟ้าตัวหนึ่งนะคะ ยังไงจังหวะนี้นะคะเดี๋ยวเรียกเพื่อนบอกเอา dark เถอะแก Dark Slayer เอา Dark Slayer ไหมแกเอา dark กันเถอะเร็วๆโอ้จังหวะนี้ต้องได้แล้วต้องขึ้นบ้านแล้วนะแก มันนานแล้วนะ ต้องรีบจบนะเดี๋ยวไม่งั้นอีดาซี่มันเกิดนะตายเลยจะบอกไปก่อนยืนวงเวทไปนี่คือหัวแตกเลยนะคะตอนนี้แม่ก็กาวป้อมกันจ้ะ แม่ก็จะได้ item มาเพิ่มนะตอนนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวแม่จะรุนแรงเดี๋ยวแม่บอกไว้ก่อนต่อไปก็จะออกเป็นมงกุฎเวทเลยจ้ะคือร้ายกาจมากเอาคือแค่โยน skill 1กับ skill 2นี่คือหายเกือบหมดหลอดเลยนะถ้ามีมงกุฎเนี่ยบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะตัวบางๆนะจ๊ะต้องระวังแม่ไว้ให้ดีๆตอนนี้แม่รุนแรงแล้ว เพื่อนๆเหมือนต้องการตัวกระเทยอ่ะเพื่อนๆเรียกอ่ะแบบเรียกไฟอีกแล้วอ่ะโอ้ยทีมเราแบบ บ้าบวกมากเอาสิของมันนำมาเนาะมันก็อยากบวกยังไงล่ะตอนนี้จังหวะนี้ต้องได้แล้วล่ะเอ้ยเก๋ว่ะชนะทุกไฟเลยอ่ะขนลุกว่า ทำดีเอา dark ไหมมาละค่ะมาละค่ะแม่มาช่วยตี Dark Slayer ละค่ะ ฟาดมันทุบมันตีมัน ได้หรือยังยังไม่ตายอีกเหรอ ต้องได้แล้วจังหวะนี้ต้องได้แล้วจ้าไปจ้าพร้อมลุยจ้า มารวมกลุ่มจาก group up group up เดี๋ยวก่อนนะขอเคลียร์ wave แป๊บหนึ่งแม่ก็จะได้ของแล้ว มงกุฎเวทแม่มาส่งแล้วจ้า ตอนนี้จังหวะนี้แม่รุนแรงและร้ายกาจมากตอนนี้นะจ๊ะอย่าเข้ามาใกล้ๆแม่ซะอีพวกตัวบางๆเนี่ยเตรียมตัวหอยแหกกระแทกเพดานฝ้ากันได้เลยนะคะจังหวะนี้ยังไงคะโอ้ยเดี๋ยว ไออีลาวิวอีห่าแม่นซะด้วยนะเกือบตุยอีห่าตอนเมื่อกี้ดีๆยังไม่ได้ใช้แช่แข็งอะแข็งไปก่อนเลยจังหวะนี้อะยังไงต่อคะมันดึงดูได้เดี๋ยวกูว่าแล้วอีห่าโอ้ เดี๋ยวกูขอโทษเดี๋ยวก่อนโอ้ยกระเทยเกือบตายอ่ะอีห่าเอ้ยมีการดึงดักด้วยนะรู้องศาเก่งอีดอกองศามึงดีมากเดี๋ยวก่อนต้องได้แล้วป้อมเนี้ยต้องตุยแหละอีห่าตายไปจ้ะสมน้ำหน้า ทำมาเป็นดงเป็นดึงแม่ ไร้สาระว่ะ เอาแล้วทีมนาเป็นอะไรคือตุยหมดเลยละตายห่าหมดเลยตอนนี้คือต้องจบแล้วมั้งจังหวะเนี้ย คือต้องจบแล้วนะคือมันตายกันยกครัวทัวร์ยกแก๊งเลยนะแก โอ้จังหวะนี้ยังไงคะแม่เก่าจะนะแม่จะเก่าบ้านเดียวแล้วนะตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะเหมือนไม่มีกูอยู่ในเกมมาเอาจริงเกมเนี้ยคือง่ายแบบ ง่ายไม่ไหวแล้วแม่แบบง่ายมากคือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพื่อนคือเก๋มาก บอกตรงเก๋จริงยอม ได้มาแบบว่า มันไม่คุ้มกับฝีมือที่เรามีอ่ะดาวที่38อ่ะดีอีสลิมเล่นดีโอเก๋นางเก๋นะอุ้ยขนลุกไปหมดอ่ะว่าบาปแม่ก็ได้10อยู่นะจ๊ะ <laughs> อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับช่องปากหลี Channel ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะมี TikTok ของธิดามือมีดด้วยนะลงคลิปทุกวันนะ อยากให้เล่นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้จ้าขอบคุณมากค่ะ